สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักล้วนๆประจำเดือนตุลาคมสำหรับชาวลัคนาเมษหรือราศีเมษนะคะ ช่องของนารายึดพื้นที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มีนาคมถึงวันที่ 18 เมษายนนะคะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีเมษก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้ค่ะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการแบบภาพรวมทั่วไป ไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเหมาเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะ เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิปเนาะซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะคะ หากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยนะจ๊ะแล้วยังมี Pick a Deck Pick a Card อื่นให้ได้เลือกรับชมติดตามด้วยนะ สำหรับใครที่ฟังเรื่องโหราศาสตร์ดวงดาวงงงกงประการใดนาราขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ เพราะว่านี่คือการอ่านศาสตร์ตะวันตกค่ะจะอ่านไม่เหมือนกับศาสตร์ไทยเนาะแนะนำให้ดูแบบแยกศาสตร์ดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยวนาราจะอ่านในเรื่องโหราศาสตร์ดวงดาวก่อนขึ้นคลิปแรกแล้วเดี๋ยวจะเปิดไพ่ทาโร่ประกอบให้อีกครึ่งคลิปหลังนะคะ ขอซูมเข้าก่อนเนาะ <coughs> โอเค ชาวลัคนาเมษราศีเมษนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีตุลซึ่งเป็นเรือนตรงข้ามของคุณมาตั้งแต่วันที่ 22นะคะ กันยายนเนาะมาแล้วเนาะแล้วทำมุมที่ดีนะคะ ทำมุมที่ดีคือมุมสีฟ้านะใครดูช่องนาราประจำนาราจะต้องบอกว่ามุมสีฟ้าคือมุมดีสีแดงคือมุมเสียนะคะ เนี่ยดาวอาทิตย์คือเป็นกลมๆรูปพระอาทิตย์เนาะนะคะ ทำมุมที่ดีถึงดาวเสาร์นะคะแสดงว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดือนนี้ชาวลัคนาเมษราศีเมษจะรู้สึกว่า รู้สึกรีแลกซ์ขึ้นรู้สึกผ่อนคลายขึ้นแต่นะคะแต่ออกแนวโลเลนิดนึงนะสำหรับบางคู่เพราะฉะนั้นนาราขออ่านแยก3สถานะก็แล้วกันนั่นก็คือคนโสดนะคะคนโสดคือคนที่โสดสนิทเลยนะคะกับคนที่มีคนคุยไม่มีสถานะก็คือเป็นคนโสดเนาะแล้วก็คนที่มีคู่ที่มีประเด็นคือคนที่คบกันชัดเจนแล้วนะคะแต่มีประเด็นปัญหาชัดไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็คนที่มีคู่นะคะอยู่กินกันฉันสามีภรรยาแต่งงานกันแล้วเป็นแฟนกันชัดเจนแล้วไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรแต่อยากจะมาดูดวงเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นดาวประจำ จึงเรียกว่าดาวอาทิตย์มันก็เหมือนตัวตนของคุณเนาะชีวิตของเจ้าชะตานะคะให้มองว่าอาทิตย์คือตัวเราแล้วแหละนะคะเพราะว่าอาทิตย์คือจุดศูนย์กลางของโลกเนาะ ทำมุมที่ดีถึงเสาร์เนี่ยนะคะ คนโสดเนี่ยนะคะนารามองว่าออกแนวมีตัวเลือกเข้ามาแล้วออกแนวโลเลนะ นะคะคือไม่ได้โสด 100% น่ะเหมือนมีคนเข้ามาแต่ก็ออกแนวแบบ ฉันเลือกไม่ได้ ฉันไม่รู้จะเลือกใครจะตัดสินใจเลือกใครดี นะคะหรือบางคนออกแนวโลเลว่าเอ๊ะหรือเราอยากจะโสดหรือเราอยากจะมีแฟน เราจะยังไง ทะเลาะกับตัวเองอยู่นะคะเนาะหรือบางคนเนี่ยในเรื่องความรักความสัมพันธ์ออกแนวปลงแล้วสำหรับคนโสดขออยู่แบบ สงบแบบสันติสุขนะขออยู่แบบเงียบๆคนเดียวนะคะบางคนไม่ฝักใฝ่เรื่องความรักแล้วนะคะหมดยุคนั้นมาแล้วนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยเนี่ยนะคะนารามองว่าเป็นเดือนของการที่อาจจะต้องมีการ ตัดสินใจอะไรอยู่หรือเปล่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะเช่นตัดสินใจแบบเอ้ยอยากจะขยับสถานะแล้วนะ ไปเป็นแฟนกันแล้วนะอยากจะขยับสถานะให้ไปเป็นคนที่ชัดเจนกันมากขึ้นแล้วนะ บางคนอาจจะคิดแบบนี้เนาะถึงขั้นจริงจังนะคะคิด เหมือนกับว่ามาคุยกันนะเท่าที่นาราเห็นจากดวงดาวเหมือนกับว่ากลับมาคุยกันมากขึ้นว่าเอ้ยเราก็คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วมันแล้วแต่บริบทของแต่ละคนเนาะแต่มีการกลับมาคุยกันนะว่าเราจะเอายังไงกันต่อเราจะเป็นคนคุยต่อไปไหม หรือเราเป็นอะไรกัน สำหรับบางคนเป็นอย่างนี้นะคะ ในเดือนนี้อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ถามว่ามันจะออกมาได้ผลในทิศทางที่ดีไหมดีนะคะดีนะคะนาราจะไม่ตอบว่าดีอยู่เพราะดีอยู่เท่ากับนะคะ นาราตอบดีนะคะคือเสียงหนักแน่นมันคือดีค่ะคำตอบที่คุณได้คือออกมาดีเนาะเพราะว่าดาวมันทำมุมที่ดีแสดงว่าสิ่งที่คุณคาดหวังมันก็ดีนะคะสิ่งที่คุณ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มันดูแล้วจะไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะมันน่าจะเห็นความชัดเจนในความสัมพันธ์มากขึ้น เนาะสำหรับคนที่โสดแล้วก็เป็นคนคุยทีนี้มาในคู่ที่มีประเด็น คู่ที่มีประเด็นเนี่ยนาราเห็นจากการที่ดาวศุกร์มันทำมุมฉาก ดาวพฤหัสอยู่คือมุมสีแดง มันเป็นอารมณ์แบบถ้าจะมีประเด็นปัญหากันอาจจะมาจากคนรอบข้าง นะคะมาจากคนอื่นที่ทำให้ความรักของเรามีประเด็นปัญหากัน นะคะจากเพื่อนฝูงไหมสังคมไหมคนรู้จักรอบข้างนะคะ เหมือนกับว่ามาตัดโอกาสมาทำอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ทำให้เราและแฟนมีปัญหากันหรือไม่เข้าใจกันหรืออาจจะเป็นในลักษณะความคิดทัศนคติตอนนี้นะคะมันออกแนวตึงๆเครียดๆมันอีกฝ่าย control อีกฝ่ายมากเกินไปหรือออกแนวแบบ แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือหึงหวงอันเนี้ยนะคะอันนี้มันจะเป็นอารมณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าจะมีประเด็นปัญหาเหล่านี้ถามว่ามันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ถ้ามันจะคลายขึ้นดีขึ้นเนี่ยอยากจะให้รอหลังวันที่7ตุลาคมเมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูอันนี้เราจะมองความรักเป็นเรื่องสวยงามมากขึ้นมองโลกในแง่บวกมากขึ้นก็แล้วกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคู่ที่มีประเด็นเนาะแล้วก็ดาวพุธเดินถอยหลังนะคะซึ่งพุธจะเป็นเรือนการงานนะเดี๋ยวไปอ่านเรื่องการงานแล้วกันแต่ว่านาราก็จะพูดเรื่องของการสื่อสารกับคนรัก เนื่องจากว่าการสื่อสารเรื่องของคนรักเนี่ยเวลาเราจะแสดงออกในเรื่องของความคิดทัศนคติของเราเราจะแสดงออกในเรื่องของคำพูดซึ่งคำพูดต้องระวังนิดนึงนะคนที่มีคู่ที่มีประเด็นคำพูดเราจะค่อนข้างตรงแข็งและรุนแรงจะทำให้เราเข้าใจผิดกับคนรักได้อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังและเตือนล่วงหน้าเลยเพราะว่าพุธมันจะถอยหลังในเรือนคู่ครองเนี่ยนะคะถึงวันที่18ตุลาคม นะคะถอยหลังตั้งแต่วันที่นาราอ่านยาวไปจนถึง18ตุลาคมเพราะฉะนั้นในเรื่องของการตัดสินใจความไม่แน่ใจความไม่โลเลถ้าไม่แน่ใจอย่าตัดสินใจอะไรที่มันสำคัญ ให้ชะลอไว้ก่อนนะคะสงบสติอารมณ์อยู่ในมุมของตัวเองนะคะแล้วกลับมาอยู่กับตัวเองก่อนให้รอหลังวันที่18ให้อารมณ์มันคลายขึ้นหลายๆอย่างมันดีขึ้นอิทธิพลรอบข้างดีขึ้น นะคะ ต่อถึงตอนนั้นเราจะตัดสินใจเนี่ยค่อยว่ากัน โอเคไหม นะคะ ต่อไปนะคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นเป็นเดือนที่แบบ โดดเด่นในเรื่องของ การเสี่ยง การแข่งขันคือมันจะเป็นเดือนของการที่เรากลับมาเฮฮาปาร์ตี้อะไรนะตะมุตะมิกับแฟนเราแล้วว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะเครียดเนาะคนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นอะไรจะเป็นเดือนของการที่เราได้กลับมาอยู่รวมตัวกันนะคะได้ชวนกันไปเที่ยวเล่นสนุกไปกินข้าวนะตอนนี้เขาก็คลายล็อกแล้วเนาะไปเที่ยวร่วมกันคือได้ทำอะไรร่วมกันน่ะเป็นเดือนของการวางแผนไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะสำหรับบางคนได้ไปพบปะผู้คนมากขึ้นนะคะวางแผนอนาคตระยะไกลมากขึ้นนะคะสำหรับคู่ที่ไม่มีประเด็นเนาะในเดือนนี้นะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังในทุกๆสถานะความรักความสัมพันธ์เนี่ยนารามองว่าเป็นเรื่องอื่นมากกว่าเดี๋ยวไปอ่านเรื่องการงานการเงินอันนี้เน้นเรื่องความรักก่อนนะคะสิ่งที่เครียดมันไม่ใช่ความรักหรอกเดือนนี้เชื่อนาราเรื่องอื่นเรื่องอื่น <laughs> เรื่องอื่นนะ ทีนี้ในเรื่องของดาวจรจะมีนิวมูลในราศีตุลเรือนคู่ครองในวันที่6ตุลาคมนี้นะนิวมูลเกิดขึ้นเนี่ยในเรือนคู่ครองเนี่ยแสดงว่าหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักนะคะมีเกณฑ์ที่จะพบปะคนใหม่ๆเข้ามาหรือมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาสำหรับคู่ที่มีประเด็นก็จะจบลูปเดิมนะคะจบจากสิ่งที่มันไม่เคลียร์ภายในเดือนตุลาคมเนี่ยในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่แน่นอนเนาะก็จะมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็คือช่วง6กับ20ตุลานะคะ2ช่วงนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีฟูลมูลในราศีเมษจบแบบ completion ไปในทิศทางไหนเนี่ยนะคะ จะแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยได้เนี่ยก็คือต้องรอวันที่20ตุลาคม มันจะมีนิวมูลในราศีเมษที่องศาปลายก็คือ27องศาเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูว่าในพื้นดวงเกิดเรามีดาวอะไรที่ทำมุม27องศาในราศีเมษบ้างนะคะถ้า มีดาวอยู่ในราศี กุมนะคะ ดาวอะไรก็แล้วแต่ในพื้นดวงเกิดเนี่ยอยู่ในราศีกุมที่ 27 องศา อันนี้มันจะทำมุมเสีย นะคะ ถ้าจะทำมุมดีเนี่ยนะคะ ก็คือต้องมีดาวอยู่ในราศีมังกรที่ระยะที่ 27 องศานะคะ อันนี้จะทำมุมที่ดี หรือมีดาวอยู่ในราศีกรกฎที่ทำมุม 27 องศา อันนี้ก็ดีนะคะ เพราะฉะนั้นมันแล้วแต่พื้นดวงเกิดของแต่ละคนด้วย นาราอ่านแบบ ดวงดาวแบบกลางๆให้นะคะ ถ้าในพื้นดวงเกิดไม่มีดาวอะไรตรงนั้นเลย แสดงว่าเรื่องก็ไม่กระทบกับเราเนาะ ไม่ได้กระทบอะไรกับเราอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ย นิวมูนมันอยู่ที่ 27 องศาราศีเมษเนี่ย มันจะทำมุมถึงดาวพุธที่ถอยหลังอยู่นะคะ คือทำมุมเล็งดาวพุธเนี่ย ฟูลมูนน่าจะเป็นการจบในเรื่องของพันธสัญญาอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำไว้กับ หุ้นส่วนอะไรก็แล้วแต่หรือคนรักกับเราที่ใครที่คาราคาซังยืดเยื้อกันมานานเกี่ยวกับพวกเอกสารกฎหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย น่าจะจบได้ช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ คือช่วงวันที่ 20 ตุลาคมเนาะ นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมดวงประจำเดือน ความรักประจำเดือนตุลาคมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่กันว่าไพ่จะออกมาเป็นเยี่ยงไรนะคะ นาราต้องพูดเร็วไปไหม มีคนมาคอมเมนต์ว่านาราพูดเร็ว นาราก็พยายามลด speed แล้วนะ ทุกคนถ้านาราพูดเร็วนะ แนะนำให้ลด speed <laughs> นาราปรับไม่ได้แล้วคือติดพูดเร็วมาก เป็นคนที่ติดพูดเร็วพยายามจะพูดช้าๆแล้ว อันนี้คือช้าของนาราแล้วนะ ปกติเร็วกว่านี้ มันจะมีปุ่มลด speed นะ ลด speed ลงได้นะที่รักนะ อย่าโกรธกันนะ โอเอ นะ สภาพนะคะ เดือนนี้นาราว่าสิ่งที่ทำให้เมษเครียดเนี่ย ไม่ใช่ความรักนะ เรื่องอื่นเรื่องอื่น เรื่องอื่นเรื่องอื่นใช่นารา เดือนนี้ความรักโอเคอะ ดีขึ้นในหลายๆสถานะนะ คนโสดเนี่ยเดี๋ยวรอช่วงประมาณ 7 ตุลาไปเนี่ยถ้าเดทออนไลน์มีเกณฑ์ที่จะเจอนะ หรือเข้าวัดปฏิบัติธรรม เข้าวัดทำบุญ หรือไปสถานที่มันเกี่ยวข้องกับสถานศึกษา มหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ย สถานปฏิบัติธรรม มีโอกาสเจอนะ ลองดูสิ King of Wands ว้าว 3 ถ้วยนะคะ วันนี้นารามาในไพ่หน้าใหม่ ซึ่งเป็นไพ่ที่เคยเอามาใช้แล้วแหละ แต่นาราชอบ เพราะว่ามันสวย ว้าวไพ่จบสวยเป็นอันโอเคนะ โอเค โกเก๋ยูเรกานะคะโอเคมา ไพ่ตรงกลางนะคะมีไพ่ใหญ่มาไหมขอดูซิ ไพ่ใหญ่ขึ้นมา1 2 3 3ใบนะคะในตำแหน่งอดีตมีไพ่ใหญ่ขึ้นมา2ใบนะคะนั่นก็คือ The Hermit แล้วก็ The Tower ไหนดูซิสัญลักษณ์ยูเรนัสเข้ามามีอะไร น่าจะเป็นเรื่องอื่นนะคือสิ่งที่ทำให้ชาวลัคนาเมษราศีเมษเครียดเนี่ยมันมาจากเรื่องอื่นที่มันเกิดแบบ ปุบปับฉับพลันกระทันหันเนาะ มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันน่ะ นะคะ ในเรื่องอื่นๆที่มีผลกระทบต่อความรักความสัมพันธ์ของเราทีนี้มันอยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่เราอยู่ในช่วงของการตรึกตรองแล้วกันเก็บเนื้อเก็บตัวหาทางออกให้กับ ปัญหาที่เผชิญอยู่นะคะอันนี้คือไม่รู้โดนสถานะไหนนะนาราอ่านรวมสถานะนะคะสำหรับตำแหน่งอดีต ทีนี้มาที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดเนี่ยบางคนก็โอเคกับการที่อยู่โดดๆเดียวๆแบบโดดเดี่ยวผู้น่ารักเนาะมีก็ดีไม่มีก็ได้เพราะคุณไปโฟกัสเรื่องอื่นนะสำหรับชาวโสด นะคะคนที่โสดสนิทแต่คนโสดที่มีคนคุยเนี่ยมันเหมือนกับมีเหตุที่แบบ คุยกันอยู่แล้วเหมือนกับว่าพยายามจะ เหมือนกับ เราต้องการที่จะ confirm สถานะความรักความสัมพันธ์อะ ว่าที่เป็นอยู่เนี่ย ตกลงเราเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่เห็นจากไพ่นะเพราะว่ามีไพ่7ไม้เท้าขึ้นมาเหมือนเราพยายามปกป้องเกียรติศักดิ์ศักดิ์ศรีด้วยตัวเองด้วยการที่แบบฉันจะไม่ยอมอยู่เป็นแค่คนคุยฉันต้องเป็นได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอยู่ในช่วงจังหวะเวลาหรือบางคนยังไม่ได้พูดออกไปแต่อยู่ในช่วงของการคิดนะคะเพราะว่าไพ่เนี่ยเห็นไหมมีไพ่7ไม้เท้าขึ้นมาเนาะเป็นการที่โปรเทคตัวเองอะพยายาม ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนปกป้องตัวเองสุดฤทธิ์นะคะคือคุณไม่ใช่คนที่แบบเช่นไรไม้ต่อต้องบอกว่าเมษเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่ กล้าได้กล้าเสียเป็นคนลุยๆแค่ มาดีกว่าว่าจะชัดเจนไม่ชัดเจนจะอะไรยังไงเมษพร้อมยอมรับได้นะขอแค่ตรงๆได้ไหมอย่าอ้อมค้อมเมษต้องการแค่นี้นะคะเนาะแล้วก็มีไพ่ตรงกลางเนี่ยเป็น King of Wands คือคุณเนี่ย กับการงานเนี่ยคุณโอเคทุกอย่างมันโอเคดีหมดแล้ว การเงินเนี่ยนะคะอยู่ในฐานะก็คือไม่ได้แย่ นะคะแต่แค่ขอได้ไหมว่าชัดเจนสักทีหนึ่งกับฉันคนโสด เอ้ยไม่ใช่คนที่มีคู่ที่ คนที่มีคู่ที่คนโสดที่มีคนคุยโอ้ยเริ่มสับสนละคนที่มีคู่ที่มีคนคุยอ่ะขอแค่ความชัดเจนในความสัมพันธ์แต่ถามว่าแนวโน้มในความรักความสัมพันธ์จะเป็นในลักษณะอย่างไรคือมีไพ่6ไม้เท้าขึ้นมาไพ่ข่าวดีเนาะนะคะเนี่ยไพ่ข่าวดีคือสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยคุณได้อยู่แล้วมันก็สอดคล้องกับดวงดาวเนาะ ได้ดีนะคะ หวังอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะทีนี้เนี่ยนะคะนารามองว่ามันจะได้อย่างเสียอย่างนะในความสัมพันธ์คุณจะได้คำตอบที่คุณพอใจแต่มันก็จะเสียบางสิ่งบางอย่างไปซึ่งมันก็แล้วแต่บริบทของแต่ละคน นะคะนะเพราะว่ามันเหมือนกับมี option มีตัวเลือกเข้ามาแต่เราก็แบบ ยังเลือกไม่ได้อะ แต่ถึงเวลามันก็ต้องได้อย่างเสียอย่างนะทุกคนนะ คนคุยนะสถานการณ์ของคนที่มีคนคุยเนี่ยชัดเจนแล้วนะบางคนก็บอกว่าถ้ามึงไม่ชัดเจนกูก็อยู่คนเดียวดีกว่ากู happy ดีนะคะเนี่ยฉันเป็นดั่ง The Star คือคุณโอเคเนี่ยคุณอยู่กับตัวเองได้อะขอแค่ความชัดเจนในความสัมพันธ์เท่านั้นเองที่คุณต้องการนะคะแต่แนวโน้มจากไพ่แล้วจะไปในทิศทางที่ดีนะคะเนาะ แล้วก็คนที่มีคนต่อไปคนที่มีคู่ที่มีประเด็นที่ผ่านมาคนที่มีคู่ที่มีประเด็นเนี่ยนาราเห็นจากหน้าไพ่มันมีเหตุเกิดแบบ ไม่ทันตั้งตัวเนาะในความรักความสัมพันธ์มีปัญหามีปากเสียงกันหรืออยู่ดีคู่เราก็นิ่งไปก็ได้ อยู่ดีก็หายไลน์ไม่ตอบพูดกันน้อยลงนะคะสื่อสารกันไม่เข้าใจทะเลาะกันก็ได้บางคนนะคะ ต่างคนต้องการเอาชนะนะฉันก็มีเหตุผลของฉันเธอก็มีเหตุผลคือมันเป็นในลักษณะของแนวคิดไม่ค่อยจะตรงกันนะคะในเดือนนี้เนี่ยแนวคิดน่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้นมีการกลับมาโฟกัสไปในเป้าหมายเดียวกันมากขึ้นนะคะมองไปข้างหน้าร่วมกันนะคะการกลับมาอยู่รวมตัวกันเห็นไหมอย่างที่นาราบอกการกลับมาอยู่รวมตัวกันนะคะการกลับมาคืนดีกันมีอยู่แล้วขอแค่นะคะขอแค่ นะคะ เอาความจริงมาคุยกันนะคะของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเอาความจริงมาคุยกันคือไพ่5เหรียญเนาะเป็นไพ่ของการที่แบบ ไม่ค่อยจะรู้สึกมั่นคงในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่บางทีเนี่ยเราทะเลาะกันกับแฟนเราหรือคนรักเราเพราะว่าเรามีความรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจอ่ะรู้สึกระแวงรู้สึกสงสัยรู้สึกแบบ ระแวงไปหมดอ่ะลดความตรงนี้ลงได้ไหมแล้วทุกอย่างจะเป็นดั่ง The Star เห็นไหมความหวังมาแล้วนะคะความการเยียวยาตัวเองนะคะนะความสุขมาแล้วนะคะไพ่ The Star ขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องทิ้งการที่คุณไม่รู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์น่ะ ลงไปเนาะแล้วทุกอย่างมันจะเป็นเหมือน3ถ้วย celebration เห็นไหมคะการเฉลิมฉลองเนาะการได้กลับไปออกงานรื่นเริงงานสังคมการได้กลับมาอยู่รวมตัวกันเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยมันจะประสบความสำเร็จนะคะ นะคุณนารามองว่าชาวลัคนาเมษราศีเมษกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะใจเย็นๆทีนี้มาดูที่คู่ไม่มีกระเด็นอะไรล่ะทุย <laughs> ขอโทษ คู่ที่ไม่มีประเด็น นารามองว่าคุณไปโฟกัสในเรื่องของความมั่งคั่งมั่นคงในชีวิตมากกว่าในเรื่องของการงานฐานะทางการเงิน หรือก่อนหน้านี้อาจจะโดนเลื่อนไปนะคะวางแผนไปเที่ยวร่วมกันหรือวางแผนอะไรร่วมกันแล้วมันโดนชะลอไป ตอนนี้มันเหมือนกับการที่เรากลับมาโฟกัสกันใหม่ วางแผนอนาคตระยะยาวกันใหม่นะคะบางคนเนี่ยเลื่อนแผนการท่องเที่ยวร่วมกัน แล้วก็เหมือนกับการรื้อฟื้นแผนขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็วางแผนไปใช้ชีวิตร่วมกันก็ได้ คือชาวลัคนาเมษราศีเมษคู่ที่ไม่มีประเด็นเดือนนี้นารามองว่าจะเป็นเดือนแห่งการได้กลับมาอยู่ด้วยกัน ได้มีเวลาคุยกันนะคะวางแผนอนาคตร่วมกันใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นก็แล้วกันในเดือนนี้นะคะเนาะแล้วก็ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไพ่จบนะมันกำลังเป็น The Star มาแล้วเห็นไหมมันเป็นความหวังนะคะจินตนาการนะคะแรงบันดาลใจเนาะแล้วก็การได้กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ healing ตัวเองสถานการณ์ที่มันไม่ดีที่มันทำให้คุณตึงๆเครียดๆเนี่ยเดือนนี้ดีขึ้นนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูไพ่ Love Romance กัน นะคะ3สถานะ อุ้ย มาคนโสด คนโสดได้ไพ่ Goddess of Thunder นะคะก็คือ จะบอกว่าจักรวาลเขาจะทำให้คุณเจอนะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันนั่นหมายความว่าเวลาคุณจะเจอใครเข้ามามันจะมาในลักษณะเหมือนสายฟ้าฟาดแบบพลึบ ปุบปับเจอแบบไม่ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นนาราบอกแล้วว่าเมื่อศุกร์ย้ายเข้าธนูเนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะเจอแบบสถานที่แปลกๆเช่นเราไม่เคยเดทออนไลน์ก็จะเจอไปเจอจากการไปทำบุญเจอจากสถานที่ที่เราไม่เคยไปแล้วเจอก็มีโอกาสที่จะเจอนะคะ เนาะ คนที่มีคู่ที่มีประเด็นคุณได้ไพ่ What นะคะเอ้ย wait for the one นะคะคุณรอคอยคนที่ใช่อยู่ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นรอก่อนนะคะยังไงคนที่คู่ควรกับคุณมาแน่นอนนะคะเนาะเนี่ย นะ wait for the one ต่อไปคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นนะคะเขาบอกว่า passive aggressive นะคะก็คือเป็นไพ่ของการที่นะคะมี เหมือนกับมี passion อะนะคะมี แรงบันดาลใจนะคะมีอะไรอะเดี๋ยวนะ อ้าว หายไปไหน มีแรงบันดาลใจอ่ะมีเขาเรียกว่าการเหมือนการมี passion ร่วมกันอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบ ก็ควรจะกลับมาอยู่ร่วมกันอ่ะนะคะเป็นเดือนแห่งการที่แบบได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างที่นาราบอกแหละมันก็สอดคล้องกับดวงดาวนะคะสอดคล้องกับพื้นดวงของไพ่เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ หรือการที่แบบพากันไปในสถานที่ที่แบบไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับใครเลยนะคะไม่ต้องไปสนใจโลกภายนอกนะคะไปใช้ชีวิตอยู่กับคนรักเรานะคะสองคนนะไม่ต้องไป ยุ่งวุ่นวายกับใครแล้วก็ไม่ต้องให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตเราเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มันวุ่นวายมากพอแล้วอะนะคะ การที่เราไม่สนใจต่อสิ่งแวดล้อมรอบข้างเนี่ยก็น่าจะดีเหมือนกัน นะคนที่มีคู่ไม่มีประเด็น นะคะบางทีเราไปรับ energy ไม่ดีเข้ามา มันก็ทำให้ energy เราตกด้วยเนาะ อุ้ย Romance Angel คนโสด คนโสดนะคะ separation นะคะคนโสดเนี่ย time to apart from your partner คือบางคนอาจจะต้องมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะสำหรับคนโสด คนที่มีคู่ที่มีประเด็น finance and career นะคะมันก็สอดคล้องกับดวงดาวน่ารักว่ามันเรื่องอื่นนะที่ทำให้ความรักมีปัญหา Financial issue are factor in your love life right now ถ้าบอกว่าสิ่งที่มีผลกระทบต่อความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมาจาก การงานและการเงินด้วยนะ ก็สอดคล้องกับดวงดาวนะเนี่ย ต่อไปนะคะ คนที่มีคู่ไม่มีประเด็นนะคะ Pay attention to the red flag the sign are occurring you นะคะ เขาบอกว่าเหมือนกับมันมีสัญญาณเตือนเข้ามาแล้วในเรื่องของ สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะ อะไรที่มันเป็นสัญญาณเตือนขึ้นมาว่า เอ้ย เรากับคู่ไม่ควรทำเรื่องนี้ หรืออะไรก็แล้วแต่น่ะ ให้เชื่อในสัญชาตญาณเหล่านั้นนะคะ มันจะเป็นสัญญาณเตือนมาลางๆว่าสมมุติว่าเราจะวางแผนทำอะไรกับคู่เราแล้วเราแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ ถ้ามีคำว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ อย่าทำนะคะ ก็เท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมความรักประจำเดือนตุลาคมสำหรับชาวลัคนาเมษราศีเมษนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานการไพ่ทาโรต์แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนนะคะ และยังมี PRDP ครั้งอื่นให้ได้เลือกรับชมติดตามอีกด้วยนะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในดวงเดือนดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ